สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ เจ็ด กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับผมอ่ะก็วันนี้เรามาสรุปนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับไทม์ไลน์ครม.ใหม่นะครับว่าเป็นอย่างไร แน่นอนครับธงของเรานะก็จะต้องรู้ให้ได้ ว่าวันไหนนะครับผมจะมีการโอนล็อตแรกหรือเฟสแรกสำหรับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มเปราะบางนั่นคือกลุ่มแรกครับผมนะประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านคนนะก็คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบัน บวกกับในเรื่องของกลุ่มผู้พิการนะครับผมนะสองกลุ่มนี้นะครับก็เป็นอะไรที่ติดตามกันอย่างใกล้ชิดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เรามีสองแหล่งที่อยากจะมาเปรียบเทียบ ให้กับทุกท่านเนี่ยเห็นภาพกันนิดนึงนะครับว่ามีเขาเรียกว่าทิศทางหรือแนวโน้มนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับกรอบเวลานะฮะที่มีนัยยะที่นะครับใกล้เคียงกันอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับทีนี้ในเรื่องของนะครับผมที่เอามาโชว์ตรงนี้นะครับอยากให้ทุกท่าน ได้เห็นภาพชัดๆนะครับว่ามีกระบวนการอะไรไปบ้างแล้วนะครับเริ่มจากในส่วนของวันที่สี่กันยายน อันนี้นะครับผมมีการโปรดเกล้าตามที่หลายท่านเห็นประกาศซึ่งก็มีความชัดเจนนะครับผมในส่วนของตัวนี้อยู่นะครับก็เรื่องของการแต่งตั้งหรือโปรดเกล้าเรียบร้อยแล้ว วันที่หกนะครับที่ผ่านมาก็จะมีในเรื่องของครม.ชุดใหม่ถูกไหมครับที่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ ที่นะครับพระที่นั่งอัมพรสถานซึ่งอันนี้ก็ชัดเจนนะครับผมนะแน่นอนครับในส่วนของปัจจุบันวันนี้ก็คือวันที่เจ็ดเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของการถ่ายภาพหมู่ครม.ที่สนามหญ้าตึกไทยคู่ฟ้าแล้วบวกกับการประชุมครม.นัดพิเศษ วาระแถลงนโยบายในวันนี้เดี๋ยวรอดูนะครับผมว่าจะเป็นไปตามนี้นะครับผมก็จะมีการเช็คสถานะนะครับนะโอ้เราเป็นเช็ครีดเลยว่าเดินทางอย่างไรนะครับหลังจากนั้นนะครับผมนะในส่วนของวันสำคัญคือวันที่สิบเอ็ดกันยายน จะมีการเลือกรองนะครับประธานสภาคนที่หนึ่งก็ทดแทนสำหรับนะครับท่านที่นะพ้นวาระไปนะก็จะมีการเลือกรองประธานนะครับผมในวันที่สิบเอ็ดกันยายนนะอันนี้ก็ไล่เรียงกันนะครับทีนี้สิ่งที่ มีความแตกต่าง สำหรับในส่วนของไทม์ไลน์หนึ่งก็คือเรื่องของนายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อนะครับผมที่ประชุมสภาหรือว่าต่อรัฐสภาวันนี้ก็จะมีคำตอบเพิ่มเติมกันนะสำหรับในเรื่องของไทม์ไลน์ตัวนี้เพราะว่ามีในเรื่องของรายละเอียดนะครับนะก็คือวันที่สิบสองหรือสิบสามอันนี้เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งนะครับก็มีระบุนั่นคือวันที่สิบหกกันยายนนะครับนะก็จริงๆไฮไลท์คือวันนี้แหละเพราะว่าเราจะเห็นนะครับว่าครม.ชุดใหม่ นะที่ดำเนินการนะครับหรือว่าได้แต่งตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีนโยบายหน้าตาแบบไหนซึ่งนะครับข้อมูลนะครับผมนะมีวันที่สิบสองและสิบสามกันยายนอันนี้ยังรอชัดอีกทีหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งบอกว่าวันที่สิบหกกันยายนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันไหนนะครับทุกท่านคิดว่าวันใด พิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปได้นะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ยังไม่ตรงคำตอบนะครับของสมาชิกทุกท่านนะเราทราบดีเพราะว่าสิ่งที่ท่านอยากรู้แล้วก็เป็นคำถามอยู่เราก็ตามเช่นเดียวกันนะครับผมนะก็คือว่าวันไหนนะกันแน่ ที่จะมีการโอนเงินนะครับเข้าในส่วนของกลุ่มเปราะบางที่ว่านี้นะครับผมนะแล้วโอนเข้าทางไหนนะครับโอนเข้านะครับในลักษณะใดแล้วใช้สิทธิ์หรือใช้งานอย่างไรอ่ะอันนี้ก็เป็น สองสาม คำถามที่สำคัญแล้วเราก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับสิ่งที่ตรงกันอีกตัวหนึ่งก็คือไทม์ไลน์วันที่สิบเจ็ดกันยายนนะอันนี้ตรงกันก็คือในเรื่องของการประชุมครม.อย่างเป็นทางการซึ่งนัดแรกและแน่นอนว่าหนึ่งในนั้น ต้องพูดคุยแล้วข้อสรุปสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับก็คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันที่ตรงตามเงื่อนไขนะครับแล้วก็กลุ่มผู้พิการนะอันนี้ก็แน่นอนครับเป็นสิ่งที่จับตารอนะครับเดี๋ยวอย่างไรขออนุญาตใช้ภาพนี้ประกอบในเรื่องของการอัปเดตและก็สื่อสารกันอย่างต่อเนื่องแล้วกันนะครับผมนะตามข้อมูลนะครับเราก็เห็นความคืบหน้ามาเป็นระยะระยะนะครับนะในเรื่องของเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับเดี๋ยวอย่างไรทิ้งท้ายในเรื่องของนะครับการสัมภาษณ์อีกสักนิดหนึ่งให้กับทุกท่านเนี่ยนะครับได้รับฟังเพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันนะครับเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมเอาละเดี๋ยวอย่างไรนะครับมีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมวันนี้เชื่อว่าน่าจะมีรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันให้กับทุกท่านได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะอย่าลืมครับมีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมพิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปนี้ได้นะเดี๋ยวเราหาข้อมูลมาอัปเดตแบ่งปันกันนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับ สวัสดีครับ
เราได้รับการ โปรดเกล้าในเรื่องของตำแหน่งมาค่อนข้างเร็วแล้วก็จะมีการเข้าเฝ้า เพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณในวันพรุ่งนี้นะครับคือวันศุกร์ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราเตรียม ตามกฎหมายเนี่ยจะหลังจากเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณเนี่ยจะต้องแถลงนโยบายภายในสิบห้าวันแต่ว่าเรารู้ว่า บ้านเมืองมันอยู่ในสุญญากาศนานไม่ได้ นะครับก็มีการเตรียมการล่วงหน้าในเรื่องของแนวนโยบายแห่งรัฐไว้แล้วนะครับตอนนี้เรียนด้วยความเคารพว่าเสร็จแล้วนะครับวันที่ สิบเอ็ด สัปดาห์หน้าเข้าใจว่าจะมีการเลือกรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพื่อให้ครบนะครับหลังจากนั้นวันพฤหัสและวันศุกร์จะเป็นการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา นะครับก็จะเป็นการประชุมร่วมระหว่างสสและสวชุดใหม่ด้วยนะครับก็จะมีการนำเอาแนวนโยบายเนี่ยโดยท่านนายกแพทองธารก็เป็นคนนำเข้าสู่ญัตติก็แถลงนโยบายนะครับแล้วก็ปล่อยให้ทางสมาชิกได้มีการอภิปรายกันให้ทั่วถึงทางครม.เองเราก็มีความพร้อมในการที่จะตอบข้อสงสัยข้อซักถามใดๆ นะครับเมื่อ จบสิ้นกระบวนการในการแถลงนโยบายตามขั้นตอนทางกฎหมายนะครับครม.ชุดใหม่ก็จะเป็นเขาเรียกว่า fully acting ก็คือคือมีปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ นะครับก็จะมีการประชุมครม.แล้วก็เดินหน้าการขับเคลื่อนประเทศต่อไป
แปลว่าก้อนแรกจะสามารถจ่ายได้ในกันยานี้แน่นอนใช่ไหมคะ
คือเป็นข้อดีที่ที่เรียนเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นข้อดีว่าทาง เรากระบวนการเราเสร็จค่อนข้างเร็วนะครับตอนแรกเนี่ยยังเป็นห่วงว่าเราจะไปเสร็จกระบวนการเรื่องของการแถลงนโยบายช่วงวันที่หลังกลางเดือนไปแล้วก็จะตึงๆนิดนึงแต่ตอนนี้เนี่ยเมื่อแถลงนโยบายได้เร็วนะครับสิบสอง สิบสามจบนะครับ ก็จะมีเวลาอยู่ราวราวครึ่งเดือนนะครับซึ่งกระบวนการทั้งหมดก็ยังเดินหน้า ได้ทันแน่นอนนะครับส่วนเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับเรื่องของ Digital Wallet ถ้าอยากจะสอบถามเนี่ยอย่างแรกก็คือเรายังยืนยันนะครับว่ากระบวนการลงทะเบียนทั้งหมดนะครับผู้ที่ลงทะเบียนก็ยังเดินหน้าในเรื่องของโครงการ Digital Wallet ต่อไป นะครับ เอ่อเราปิดลงทะเบียนในกลุ่มที่เป็นสมาร์ทโฟนวันที่สิบห้ากันยายนนี้เช่นเดิม และวันที่สิบหกกันยายนนะครับก็จะมีการเปิดในกลุ่มของเอ่อ เปิดลงทะเบียนในกลุ่มของ non smartphone อีกหนึ่งเดือนคือวันที่สิบหกกันยาถึงวันที่สิบห้าตุลาคม นะครับผม เข้าใจกะคือมันมันติดหลายอย่างคือมันติดเรื่องการแถลงนโยบายอะไรด้วยนะครับแต่ว่า จะมีการแถลง ต่อ พี่น้องประชาชน นะครับในเรื่องของกลไกการลงทะเบียนของกลุ่ม non smartphone ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นี่แหละนะครับก็คงจะมีการนัดหมายกันกับสื่อมวลชนด้วยนะครับเพื่อที่จะแถลงในเรื่องของกระบวนการลงทะเบียนของกลุ่ม non smartphone ให้ชัดเจน เหมือนที่ได้เราได้วางเป้าไว้ตั้งแต่ตอนแรก
อ่าเห็นมีคนแสดงความเห็นนะคะว่าถ้าเกิดมีการแจกเป็นเงินสดมันจะไม่สามารถเรียกได้ว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตอะค่ะ
ระวังหัว อะไรนะ
ถ้าเกิดมีการแจกเป็นเงินสดอะค่ะมันจะไม่สามารถเรียกได้ว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ต
อันนั้นก็เป็นคำพูดของคนในสภาแหมไปฟังเขาเขาเขาไม่ได้รู้โครงการพวกผมทั้งหมดด้วยซ้ำเขาก็คาดคาดคาดหมาย นะครับมันก็ยังมีการถามว่ามีการปรับเปลี่ยนไหมคงมีการปรับเปลี่ยนนั่นแหละนะครับ บางส่วนก็อาจจะเป็นเรื่องของเงินสดนะครับบางส่วนก็เป็นเรื่องของ โครงการที่ต้องเดินหน้าในเรื่องของ wallet นะครับเพราะว่าต้องเข้าใจว่าหนึ่งคือการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ต้องรีบมันมันมัน balance ครับคือรัฐบาลก็ต้องบริหารให้มันมีความเหมาะสมในส่วนของ wallet ก็ต้องเร่งในส่วนของตัวเงินก็ต้องเร่งให้ถึงมือประชาชนเพื่อให้เศรษฐกิจมันฟื้นฟูได้เร็วนะครับแต่ในขณะเดียวกันการเดินหน้าโครงการ wallet ซึ่งมันมีอีกวัตถุประสงค์หนึ่งซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือการสร้างรากฐานทางด้านเศรษฐกิจดิจิทัลการสร้างให้คนมีความคุ้นเคย มีความถนัดกับการใช้ไอ้เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเราก็มีความจำเป็นต้องทำไปคู่ขนานนะครับเม็ดเงินส่วนหนึ่งก็คงจะต้องลงในรูปแบบของ wallet ต่อไปก็รอดู ครับอีกสองวันรู้แล้วครับ